ครับวันนี้มารีวิว ปืนยิงหนังสติ๊กรุ่น2รางคู่นะครับรางคู่ ก็ใส่กระสุนข้างละ40 นัดสองข้างก็80 นัดนะครับ ถ้าเราจะยิงทีละนัดก็ใส่แค่ข้างเดียว ถ้าใส่สองข้างก็ออกคู่นะครับ มันมีสองท่อนะครับ แล้วก็ มีแถม red dot อันหนึ่งนะครับเลเซอร์ พร้อมกับถ่าน3ก้อน นะฮะลูกยิง3ดอก เครื่องมือนะเครื่องมือประแจ4อัน แล้วก็ลูกกระสุน100 นัดยาง2ชุด แถมลูกรอกให้ด้วย พร้อมขายึดนะครับ เนี่ยมีขายึดลูกรอก นะฮะรุ่นนี้รุ่นพิเศษ รางคู่ ราคา 4,000 นะครับราคาถูกมาก 4,000 บาท สนใจติดต่อ 0808860116 เบอร์โทรศัพท์กับ ID เบอร์เดียวกันครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ